โอเคนะครับ จะได้อธิบาย ตรงนี้เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่ามกุฏพันธนเจดีย์ กุฏพันธนเจดีย์ ในสังก่อนก็ เป็นที่สวมมงกุฎของเจ้ามละครับ หลังจากที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานที่สารมโนทยาน ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณกิโลกว่าๆครับ ก็ บูชาสักการะที่ สารมโนทยานเป็นเวลา 7 วันครับ จากนั้นก็จึงได้นำ พุทธศิระ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถวายพระเพลิงณสถานที่ตรงนี้ครับ ก็ มีการประดับประดากันอย่างสวยงาม หลังจากที่ ได้เวลาจุดถวายพระเพลิงก็ได้จุดไฟ แต่ว่าไฟไม่สามารถที่จะติดได้ครับ ก็เลยให้ พระอนุรุทธะเข้าสมาบัติดูว่าทำไม เข้าฌานดูทำไมถึง ไม่สามารถที่จุดไฟได้ ก็จึงได้รู้ว่าเทวดา มีความประสงค์ที่จะ ให้พระมหากัสสปะเดินทางมาถึงก่อน พระมหากัสสปะเดินทางมา ถึงเมืองปาวานะครับ ซึ่งห่างจากนี้ 20 กิโล ทีนี้พระมหากัสสปะท่านได้เห็นดอกมณฑารพที่ ประชาชนได้ นำมา ก็ได้บอกพระว่าตอนนี้เราทั้งหลายให้รีบเดินทาง เพราะว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว มีสุภัททะ พระแก่รูปหนึ่งก็บอกว่า ทุกท่านอย่าโศกเศร้าเสียใจเพราะว่า พระ ทั้งหลายก็ เรียกว่าปลง ธรรมสังเวช จากนั้นก็จึงได้ บอก ให้แก่ภิกษุรีบเดินทาง แต่ว่าสุภัททะแก่ก็บอกว่า เราก็จะได้อยู่อย่างสบาย เพราะว่า พุทธองค์ปรินิพพานแล้วก็จะได้ ไม่บัญญัติพระวินัย ก็ทำให้ เป็นเหตุในการจาบจ้วงพระธรรมวินัย เป็นเหตุให้การทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับดังนั้นก็นี่เป็นเหตุ จากนั้นพระมหากัสสปะได้เดินทางมาถึงท่านก็ได้ อธิษฐานได้ เดินประทักษิณ3 รอบ ที่ตรงเขาทำพิธีนั่นก็เป็นที่รอยพระบาทพระพุทธเจ้านะครับ ที่โยมได้ไปกราบตรงนั้น เสร็จแล้วก็ได้ <coughs> กราบพระบาทอธิษฐานกราบพระบาทพระบาทก็โผล่ออกมา พระมหากัสสปะได้กราบนะครับพอกราบแล้วก็ได้ มา ไปเดินไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะผมไม่อยากว่าอะไร เสร็จแล้วก็ทำให้ กราบเสร็จก็พระบาทก็โผล่เข้าไป พอโผล่เข้าไป ก็ทำให้ มันต้องถ่ายไปทางโน้นอาจารย์ถ่ายไปโน้นทางพระมกุฎนะหันไปทางโน้นพระคุณเจ้าเดินไปนะผมก็จะอธิบายไปได้นะครับผมก็อยู่ตรงนี้แหละ มันจะได้วิว ถ่ายตรงโน้นนะครับ จะได้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เมื่อพระมหากัสสปะท่านได้กราบ ไฟอันเป็นทิพย์ก็เกิดขึ้นครับ พอไฟอันเป็นทิพย์เกิดขึ้นก็ทำให้ เขาเรียกว่าลุกโพงจน สามารถที่จะ สำเร็จเมื่อไฟดับลงก็มี พระบรมสารีริกธาตุที่ อยู่ในห่อผ้านะครับ ในพระไตรปิฎกก็คือผ้า500 ชั้นครับชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ในพระขาวก็มี พระบรมสารีริกธาตุก็มีพระเขี้ยวแก้วนะครับมีพระเขี้ยวแก้วที่อยู่แล้วก็ได้ถูก แบ่งไป ทับ8หัวเมือง8หัวเมืองได้ นำไปบูชาสักการะ ในสถานที่ตรงนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ เราทั้งหลายได้ เดินทางมาบูชาสักการะ ดังนั้นเรามีโอกาสได้มาก็ ถือว่าเป็นบุญนั้นยิ่งใหญ่ เป็นบุญนั้นยิ่งใหญ่ที่ได้มา บูชาสักการะ แล้วก็มาเซลฟี่มาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกเป็นที่ระลึกเพื่อ จะได้เก็บไว้ให้ คนรุ่นหลังลูกหลานได้ ดูได้เห็นว่าการที่เราได้มีบุญวาสนาได้มาโอกาสสถานที่ เป็นที่สำคัญฉะนั้นวันนี้ก็